อ่าวันนี้ เราจะมาตำหัวปีตำ ตำส้มตำหัวปี ใส่พริก ใส่เยอะๆเลย ใส่หลายๆเม็ด นี่ค่ะ นี่พริก นี่กระเทียม ใส่พริกกับกระเทียมก่อน ใส่พริกกับกระเทียมเสร็จแล้วเราก็ตำ นี่นะตำแบบนี้
ได้ไหม
ไม่ อ่ะตำพริกกับกระเทียมนะ ตำพริกกับกระเทียมให้แหลกละเอียดนิดนึง ใส่พริกไปประมาณ เอ่อสิบสิบกว่าเม็ด นี่นะ ดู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  วันนี้เราจะตำหัวปีตำส้มตำหัวปี โอเค นี่เริ่มละเอียดแล้ว โอเค ต่อไปเราก็จะบีบมะนาวใส่ นี่นะมะนาว จึ๊บแล้วก็บีบลงไป อ่ะปึ๊บ อ่ะปี๊บ อ่ะบีบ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 ครับบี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 บ มะนาวลงไป ใส่ปลาร้าครับใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าครับสองช้อน ครับนี่ ปลาร้าครับจื๊บ ใส่ผงนัวครับใส่ผงนัว ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย เสร็จแล้วครับน้ำตาลครับน้ำตาลน้ำตาลครับน้ำตาล น้ำตาลสักช้อนครับ นี่ครับน้ำตาลครับใส่ลงไปครับ ต่อไปครับ เอาน้ำมัน โอ้โหนัวครับนัวครับ บักนาวอีกหน่อยนึง ถ้าเราบ่มี ถ้าเราบ่มีนะมักนาวเราก็ใส่น้ำมะขามครับ ต่อไปครับนี่ครับหัวปีครับหัวปี ก็ซอยหัวปีไว้ก่อนเด้อใส่ลงไป ต่อไปก็ตำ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 
มันอร่อยเหรอ
ตำครับตำตำให้มันนัวนัวครับ ให้เข้ากันครับ ว้ายน้ำลายแตกน้ำลายแตก ครับเดี๋ยวก่อน เอาอีกหน่อยนึงเอาอีกหน่อยนึงแฮมนัวๆ โอเคพอ โอ้เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิมก่อน สิแซ่บขนาดไหน
ชิมเมลเค้กบา
โอ้ย
กลัวท้องเสียครูเปรียว
อืมแซ่บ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  อืม อืมแซ่บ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  เสร็จเรียบร้อยตำหัวปี